ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวความน่ารักนะคะ ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเอง ซึ่งคู่นี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนสนิทสุดซี้ที่มาแรงเอามากๆเลยละค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของ FC แฟนคลับนะคะ ได้มีการลงเรือจิ้นคู่นี้กันนะคะ อยากให้คู่นี้เนี่ยเลื่อนขั้นจากเพื่อนซี้นะคะโอ้โหขึ้นมาสู่คู่จริงกันสักทีค่ะ เพราะว่าแต่ละโมเมนต์นะคะ เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเคมีเคใจของทั้งคู่มันช่างเข้ากันมากๆเลยละค่ะ ซึ่งนี่เลยคุณผู้ชมล่าสุดเลยนะคะ ทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ ได้มีการไลฟ์สดอยู่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมและในบางช่วงบางตอนนั้นนะคะ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการเข้ามาชมไลฟ์ของสาวเบสในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นอกจากจะเข้ามาชมแล้วค่ะ ก็ได้มีการส่งของขวัญให้กับสาวเบสเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการคอมเมนต์ในไลฟ์นะคะ บอกว่าบอกรักบอสอย่างโอ้โห คุณผู้ชมงานนี้เนี่ยทางด้านของสาวเบสนะคะ ถึงกับพูดกลางไลฟ์เลย บอกว่าหนูเนี่ยต้องลงไลฟ์ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วเขามาเปย์พอดีเลยอะพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของสาวเบสเองค่ะ ก็ทำมือรูป mini heart นะคะ ก่อนที่จะบอกว่า I love you I love you so much thank you for everything ขอบคุณนะรักรักรัก ขอให้เธอเจริญเจริญนะ ฉันจะปกป้องเธอเองถ้าใครมาด่าเธอ ฉันพูดตรงนี้เลย ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะ คุณผู้ชมได้มีการเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะ ทางด้านของ FC Fan Club ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ บางก็บอกว่าเห็นแล้วน้ำตาจิไหลปลื้มใจกับน้องเบสเจอคนดีแล้วค่ะ ถึงเวลาเทวดาฟ้าดินท่านก็จะประทานความเหมาะสม และความเมตตามาให้ทั้งคู่ ฉันว่าเหมาะสมที่สุดในโลกนะคะ นางเอกเจอพระเอกตัวจริงแล้ว บางก็บอกค่ะว่าเห็นแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลกับน้องเบสเหมาะสมกันมากสวยหล่อเก่งขยันทั้งคู่ ขอให้รวยรวยปังปังค่ะ บางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าทั้งงามทั้งสดใส คนดีมาพบคนดีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นเสมอค่ะ บางก็บอกแล้วค่ะว่าเก่งทั้งคู่หาเงินเก่งคู่ควรจะเขาสองคนเหมือนกันทุกอย่างนะคะ บางก็บอกค่ะว่าน่ารักมาก เป็นของขวัญของกันและกันนะคะ นี่แน่สดใสมากน้องเบส และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับของทั้งคู่นะคะ ที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะแหมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย FC แฟนคลับนะคะ ก็ฟินกันไม่หยุดเลยสิคะคุณผู้ชม หลังจากที่สาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะ ได้มีการไลฟ์สดอยู่นั่นเอง ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการเข้ามากลางไลฟ์แล้วค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์นะคะ บอกว่าบอกรักบอสยังนะคะ โดยทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ ก็ได้มีการบอกรักทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมกับอวยพรทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกด้วยนะคะ โอ้โห งานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับเรื่องราวของคู่เพื่อนซี้นะคะ อย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม